สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง SciCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ วันนี้นัดมากับพี่หนูเล็กที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการวิทยาศาสตร์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูเล็กเองค่ะ
ค่ะพี่หนูเล็กคะ ครั้งเมื่อ อี พี ก่อนๆที่เราเคยนำภารกิจของโครงการ ซี แอล พี เอส หรือว่า Commercial Lunar Payload Service ของ NASA มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย NASA มีการปล่อยยานที่ชื่อว่า Peregrine เนี่ยไปลงดวงจันทร์เมื่อวันที่
อืม
แปด มกราคมที่ผ่านมานี่เองเมื่อต้นปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้จะมาอัปเดตว่าเป็นยังไงไปยังไงกันแล้วเนาะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะการปล่อยยานเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นกับระบบเชื้อเพลิงของยานทำให้ไม่สามารถที่จะโคจร
อ้าว
อ่า โดยสารไปจอดที่ดวงจันทร์ได้ นักดาราศาสตร์เนี่ยก็เลยต้องปรับภารกิจให้ยานเนี่ยบินเข้าสู่วงโคจรที่กลับมาที่บรรยากาศของโลก อืมเพราะว่า
อืมก็คือเรียกกลับแล้วใช่ไหมคะ
เรียกกลับค่ะ แล้วเรียกกลับครั้งนี้ก็คือไม่สามารถกลับมาลงจอดบนภาคพื้นดินได้อย่างแบบตัวยานไม่เสีย ก็คือตัวยานเนี่ยถูกเผาไหม้ไปหมดเลยในชั้นบรรยากาศของโลก
อืม
แล้วก็ชิ้นส่วนของยานเนี่ยบางอันเนาะก็ตกลงที่มหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ อืม
อา ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเมื่อเวลาประมาณตีสี่
อ๋อเมื่อเร็วๆนี้เอง
อืม ใช่ใช่ใช่ ทีนี้ก็คือเรียกได้ว่าส่งยานไปไม่ถึงดวงจันทร์ แต่ว่าก็ยังได้เรียนรู้อะไรต่างๆว่าทำไมมันถึงไปไม่ถึง แล้วเราจะเอาข้อมูลที่เราได้จากปัญหาที่เกิดขึ้นตัวนั้นอะมาปรับใช้กับภารกิจอื่นๆในอนาคตต่อไปยังไงได้บ้าง
ค่ะ
อืม แล้วก็ในวันเดียวกันวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเนาะ NASA ส่งยานไปไม่ถึงดวงจันทร์ แต่ว่ายานอวกาศของญี่ปุ่นที่ชื่อว่าสลิมในที่ส่งไปจากแจ็กซ่าเนี่ยไปถึงดวงจันทร์สำเร็จก็คือมีความคอนทราสต์กันนิดหนึ่ง อืม
อืม
ซึ่งยาน อ่า สลิมเนี่ย เอส แอล ไอ เอ็ม เนี่ยก็ย่อมาจาก The Smart Lander for Investigating the Moon ก็คือมีการปล่อยยานสลิมไปตั้งแต่วันที่ หก กันยายนเมื่อปีที่แล้วนี่เอง แล้วก็ยานเนี่ยได้เข้าโคจรรอบดวงจันทร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม และทีเนี้ยเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาก็คือสามารถลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ
ค่ะ ซึ่งสลิมนะคะ มีเป้าหมายหลักเลยก็คือ สอง อย่างด้วยกัน ก็คืออย่างแรกนะคะ ก็คือลงจอดที่บนดวงจันทร์อย่างนุ่มนวลนะคะ ไม่เพียงแค่เป็นการลงจอดที่แบบตรงไหนก็ได้ แต่มีการระบุเป้าหมายอย่างชัดเจนค่ะ ว่าจะต้องลงจอดห่างจากจุดนั้นเนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรค่ะ เป้าหมายของสลิมในครั้งนี้นะคะ อ่า ก็คืออยู่ในทะเลแห่งน้ำอมฤตค่ะ ส่วนเป้าหมายที่สองค่ะน้องนัทก็คือเพื่อทดสอบแนวคิดในการออกแบบยานชนิดเบาค่ะ
อืม
ยานสลิมเนี่ยเป็นยานที่ออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ มีความสูง สอง เมตรค่ะ กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร มีน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้นเอง
อืม พอพูดถึงเป้าหมายที่สองก็เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องตั้งชื่อยานว่าสลิม
อ่า
ก็คือเป็นยานที่มี
น้ำหนักเบาด้วย
ขนาดเอ่อ ย่อม ขนาดย่อมเยาวน้ำหนักเบา ถ้าเอาจริงๆน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ก็เหมือนเป็นตู้อะไรสักอย่างบนตู้บนโลกแบบสูง สอง เมตรกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรอะไรก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อืมใช่ ค่ะ
อืม แล้วทีนี้ จากเป้าหมายสองอันที่เขาพูดถึงเนี่ยเราก็นึกถึงอะไรอีกอย่างหนึ่งได้ว่าเราจะส่งภารกิจต่างๆเนี่ยไปดวงจันทร์ทำไมอะไรอย่างงี้เนาะหนึ่งในนั้นทำให้คิดได้ว่าบางทีเราส่งยานอวกาศออกไปบนดวงจันทร์บนดาวอื่นๆเราไม่ได้ต้องการทรัพยากรหรือว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะไปรู้ไปเอาอะไรมาจากตรงนั้นนึกออกปะเราอาจจะเป็นแค่การทดสอบเทคโนโลยีในการลงจอดเทคโนโลยีในการขับเคลื่อนแล้วก็เทคโนโลยีในการสร้างยานและในการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
สามารถได้ความรู้จากตรงนั้นออกมาอืมซึ่งยานสลิมเนี่ยในรายงานข่าวเนาะเขาก็บอกว่าเป็นยานที่มีวิธีการลงจอดที่แตกต่างจากยานลำอื่นก็คือ
ค่ะ อืม
ในช่วงที่ยานลดระดับลงจนสัมผัสพื้นดินอะยานจะลงมาแบบแนวตั้งก็คือลงมาเป็นแนวตั้งก่อนที่จะใกล้ๆถึงพื้นเนี่ยก็จะ
เอียง
เอียงตัวลงประมาณสี่สิบห้าองศา
อา ก็คือไม่เหมือนคนอื่นเขา
เออแล้วพอเอียงตัวลงเสร็จเมื่อไอ้ขายานอะถ้าถ้าใครดูใน YouTube จะเห็นจะเห็นรูปเนาะว่ายานมันจะมีขาขาตั้งอยู่
ค่ะ
เออเมื่อเอียงตัวสี่สิบห้าองศาปุ๊บขายานเนี่ยก็จะสัมผัสพื้นแล้วก็ค่อยพลิกให้ยานเนี่ยขึ้นไปอยู่ในแนวตั้งเหมือนเดิม
ค่ะ
เออเขาบอกว่าวิธีนี้ทำให้ยานมีเสถียรภาพในการลงจอดดีแล้วก็สามารถลงจอดในพื้นที่มีความลาดชันได้มากถึงสิบห้าองศาอืมซึ่งยานสลิมก็ลงจอดสำเร็จเมื่อวันที่สิบเก้าเนี่ยอย่างที่อ่านไปตอนแรกเนี่ยเมื่อเวลา
อืม
ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทย
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากการลงจอดแล้วเนี่ยเขายังพบว่าแผงโซลาร์เซลล์อ่ะยังยังไม่ผลิตกระแสไฟฟ้า
ใช้
ตอน
ยังใช้การไม่ได้
ใช่ตอนนี้ก็คือใช้จากพลังงานแหล่งเดียวก็คือแบตเตอรี่
อืม แล้วจะอยู่ได้นานหรือเปล่า?
แต่ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปว่าเออเรานักดาราศาสตร์ที่เขาควบคุมจากภาคพื้นโลกเนี่ยเขาจะทำยังไงจะทำให้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยทำงานได้ยังไงเพราะว่าแบตเตอรี่ก็อย่างที่รู้กันว่ามันอยู่ได้แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็น่าจะหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าใดๆก็ตามการที่ยานสลิมของญี่ปุ่นลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติที่ห้าที่สามารถลงจอดบนดวงจันทร์ได้หลังจากที่รัสเซียตอนนั้นเป็นสหภาพโซเวียตเนาะอเมริกาจีนแล้วก็อินเดียเนี่ยเป็นสี่ชาติแรก
อ่าที่ลงจอดเรียบร้อย
ตอนนี้ชาติที่ห้าแล้วนะคะใช่ค่ะปรบมือค่ะค่ะข่าวต่อมาค่ะก็ยังอยู่ในเรื่องราวบนฟ้ากันต่อนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องราวบนฟ้าที่ค่อนข้างใกล้โลกเนาะกับการที่มีคลิปคลิปนึงในโลกอินเทอร์เน็ตเนาะเขาก็ออกมาบอกว่ามันมีดาวมันมีอุอ่ะเฉลยเลยแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> มันมีจะบอกว่าว่ามีวัตถุอวกาศแต่ไม่เป็นไรมันมีดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อว่า สองศูนย์สองสี่ บี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยพุ่งเข้ามาเฉียดกับบรรยากาศของโลกแล้วทำให้ท้องฟ้าตอนกลางคืนณคนณจุดที่พบเห็นเนี่ยมีเหมือนลูกไฟ พุ่งเข้ามาแล้วก็สว่างวาบแล้วก็หายไป อันนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ที่จับภาพได้จากชั้นบรรยากาศโลกเหนือบริเวณกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนี
อืม
ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะมีการแถลงข่าวมาว่ามีการค้นพบดาวเคราะห์น้อยดวงนี้นะ และหลังจากที่รู้เพียงสามชั่วโมงหลังจากการค้นพบอ่ะก็คือพุ่งเฉียดโลกเลย
อืม แล้วมันอันตรายไหมคะ?
อืม อ่ะมันก็เป็นคำถามที่หลายๆคนน่าจะถาม เดี๋ยวจะเฉลยตอนหลังว่าอันตรายหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของเจ้าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ก่อนเนาะ ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มีขนาดไม่ใหญ่ค่ะ ก็คือมีขนาดแค่ไม่เกินหนึ่งประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นจากหัวจนถึงหาง ดาวเคราะห์น้อยเนี่ยถูกค้นพบโดยนักดาราศาสตร์ชาวฮังการีนะ
ค่ะ
นาซาไม่ได้ค้นพบด้วยนะ อืม
อืม
ซึ่งนักดาราศาสตร์ชาวฮังการีท่านนี้เป็นบุคคลคนหนึ่งที่มีการชื่นชอบสนใจดาวเคราะห์น้อยแล้วก็ค้นพบดาวเคราะห์น้อยด้วยตัวเองจำนวนมาก รวมถึงการค้นพบซูเปอร์โนวาด้วย อืมซึ่งเขาเนี่ยเป็นครูด้วยนะ
อืม ค่ะ
นอกจากการเป็นนักดาราศาสตร์เขายังเป็นครูสอนภูมิศาสตร์ด้วย
โอ้
ใช่ มีชื่อเขาในวิกิพีเดียด้วย ซึ่งหลังจากที่เขามีผลงานเกี่ยวกับวงการดาราศาสตร์ วงการการเจอดาวเคราะห์น้อยเยอะๆ เขามีฉายาด้วย ฉายาว่านักล่าดาวเคราะห์น้อย อันนี้คือมีในอินเทอร์เน็ตจริงๆ
อืม
อืม ก็คือค้นพบโดยนักดาราศาสตร์ท่านนี้เนาะ ซึ่งจากที่คำถามที่พี่หนูเล็กถามมาว่าไอ้เจ้าดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์สองสี่ บี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยที่พุ่งเฉียดโลกในเหนือกรุงเบอร์ลินเนี่ยอันตรายหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่า นาซา เขาก็ออกมา confirm นะ หลังจากที่มันพุ่งเฉียดเข้ามาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะ เขาก็บอกว่ามันจัดอยู่ในดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็ก
อุ๊ย
แล้วก็หลังจากที่มันพุ่งเข้ามามันก็จะเรียกว่าเป็น fireball ซึ่งไม่ได้มีอันตรายต่อโลกเราเนื่องจากว่าจังหวะที่มันพุ่งเข้ามามันจะเกิดการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของโลก
อืม ค่ะ
พอมันเสียดสีปุ๊บมันก็จะเกิดการเผาไหม้แล้วมันก็สลายหายไปในที่สุดก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเนาะ อืม
อืม
ด้วยขนาดที่มันเล็กด้วยแหละ แต่ถ้าขนาดใหญ่เผาไหม้ไม่หมดมันก็อาจจะเป็นอุกกาบาตที่ตกมาบนพื้นโลกได้เช่นกันอืม
อาก็อาจจะ ค่ะแล้วมันก็อยู่ที่ความเร็วด้วยหรือเปล่า?
เป็นไปได้ มันมีมันมีหลายปัจจัยนั่นเองอืมค่ะ
ค่ะ อืม
ข่าวต่อมามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเชื้อไวรัสกันบ้างนะคะ ล่าสุดนะคะ มีทีมนักวิจัยจาก เอ่อ มหาวิทยาลัย Chemical Technology ในกรุงปักกิ่งประเทศจีนเนี่ย เขาทดลองไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่ทำให้หนูทดลองเนี่ยตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เรียกได้ว่าตายเลยอ่ะ อืม
อืม ไม่รอดแล้ว
ก็ เออ อันนี้ก็เป็นเหมือนข้อกังวลหนึ่งที่มันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็จะมีคอมเมนต์ไปบอกว่า เฮ้ย มันจะกลายเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ฆ่าชีวิตคนบนโลกเหมือนโควิด สิบเก้า ครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่า
อืม ๆค่ะ
ก็มีความกังวลหลายๆอย่าง แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็น มันเป็นมายังไง แล้วจริงๆแล้วเขาอาจจะได้อะไรมากกว่ารู้ว่าทำให้หนูตายก็ได้
ค่ะ
อืม อันนี้นะคะ เป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์แล้วด้วยอยู่ในวารสาร bioRxiv เขาบอกว่าไวรัสสายพันธุ์เนี้ยที่เขาทดลองมาได้ชื่อว่า จี เอ็กซ์ พี ทู วี ก็คือ G ตัว G ตัว X underscore P แล้วก็เลขสอง แล้วก็ V อืม อันนี้นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นไวรัสที่กลายพันธุ์มาจากไวรัสที่ชื่อว่า จี เอ็กซ์ สองพันสิบเจ็ด ซึ่งไอ้เจ้าจี
อืม
เอ็กซ์ สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เจอในตัวนิ่ม
ค่ะ
ตัวนิ่มที่อยู่ในประเทศมาเลเซียตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และ
อืม
ก็คือตอนนั้นยังไม่มีโควิด สิบเก้า ด้วย นักวิทย์อะเอาไวรัสตัวนี้มาทดลองในห้องแลบ
ค่ะ
มาดูการเจริญเติบโต และทีเนี้ยก็เอาไปใส่ในตัวหนูทดลองว่าถ้าหนูทดลองติดเชื้อไวรัสตัวนี้แล้วอะร่างกายหนูอะมันจะตอบสนองยังไง
อืม เพราะว่าหนูมันคล้าย ๆ คนไหม?
ใช่ เพราะว่าหนึ่งในรายงานข่าวเขาก็บอกว่าไอ้หนูทดลองเนี่ยเขาเนี่ยออกแบบมาให้มีองค์ประกอบทางพันธุกรรมที่คล้ายๆกับคน
อืม
อืม ก็เลยแทนที่จะดูกับคนอ่ะดูกับหนูก่อนดีกว่า เพราะเราสามารถจัดการได้นึกออกปะอืม
ค่ะ
ทีนี้ผลการศึกษาหลังจากที่เอาไอ้ไวรัสตัวเนี้ยไปใส่ในหนูทดลองเขาก็พบว่าไอ้เชื้อ จี เอ็กซ์ พี ทู วี เนี่ยมีการทำให้หนูเนี่ยติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ก่อนที่จะแพร่กระจายไปสู่กระดูกตาหลอดลม
อืม
แล้วก็เข้าสู่สมอง นี่เข้าสู่สมองด้วยนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนไวรัสโควิดที่แบบติดเชื้ออยู่ระบบทางเดินหายใจ
อืม ที่ปอดอา
เออเออ อันเนี้ยไปถึงสมองเลยนะ แล้วทีเนี้ยเขาก็พบว่าวันที่หกที่หนูเนี่ยติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
อืม ไวรัสในปอดเนี่ยมีปริมาณลดลง อ่ะ ในปอด
อืม
เชื้อน้อยละ
ค่ะ
แต่พอในปอดเชื้อน้อยปุ๊บ ไอ้ไวรัสเนี้ยกลับไปอยู่ในสมอง
เพิ่มขึ้นเหรอ?
ใช่ มันไปรวมตัวกันอยู่ที่สมองหนูอ่ะ
อืม
เออ ก็เลยทำให้หนูเนี่ยตาย แล้วก่อนที่หนูจะตายอ่ะ เขาก็บอกว่าน้ำหนักของหนูเนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็ว ก็คือหนูซูบซีดลงไป มีตัวโค้งงอด้วย เออนี่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วก็มีการเคลื่อนไหว มีการตอบสนองที่ช้ามาก แล้วก็ตากลายเป็นสีขาว แล้วก็ตาย
อืม
ตายหมดเลยนะ หนูทดลองอ่ะ ก็เลยพบว่า เออ เชื้อไวรัสเนี้ยมันเป็นอันตรายต่อหนูนะ แล้วก็ถ้ามันเกิดการแพร่กระจาย มันก็จะเป็นอันตรายต่อคนด้วย
ค่ะ
อืม แล้วความกังวลอ่ะ ก็เลยเกิดอย่างที่บอกไปว่า ถ้ามันหลุดออกมาล่ะ มันจะยังไง ซึ่งงานวิจัยเนี้ย ถ้าเรามองในแง่ดีเนาะ มันก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งที่หา หาวิธีการป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสตัวเนี้ยระบาดมากขึ้นไปอีกก็ได้
ค่ะ
อืมข่าวต่อมาค่ะ มาดูเรื่องราวของเจ้าเมกาโลดอนหรือว่าฉลามยักษ์
อืม
ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้มีไซส์ยักษ์อย่างที่คิด แต่ก็ยังยักษ์อยู่นะ เดี๋ยวมา มาฟังกันนะว่าเรื่องราวนี้เป็นยังไง อันนี้นะคะเป็นงานวิจัยจากวารสารวิชาการ Paleontologia Electronica โดยทีมนักวิจัยนำโดยคุณเคนชูชิมาดะ นักบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยเดอโป แล้วก็คุณฟิลิปสเตอร์เนส นักศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเนาะ เขาก็บอกว่าไอ้เจ้าเมกาโลดอนหรือว่าฉลามยักษ์เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะมีรูปร่างที่ผอมที่เพรียวยาวกว่ากว่างานวิจัยอื่นๆ หรือว่าจากข้อสันนิษฐานอื่นๆที่นักบรรพชีวินวิทยาเนี่ยเคยรายงานมา
ค่ะ
อืม ซึ่งทีมนักวิจัยเนี้ยเขาตรวจสอบชิ้นส่วนฟอสซิลกระดูกสันหลังที่พบในประเทศเบลเยียม แล้วก็เอามาวิเคราะห์เอามาตรวจสอบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เลยสรุปว่าเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยอาจจะมีความยาวได้ถึงสิบเอ็ดเมตร
อืม ค่ะ
แต่ว่าผอมลงนะจากเดิมที่สันนิษฐานไว้เก้าเมตรโดยประมาณข้อสันนิษฐานใหม่คือสิบเอ็ดเมตรแต่ว่าผอมกว่าอืม
คุณชิมาดะนะคะ ก็ระบุว่าขนาดของฟอสซิลกระดูกสันหลังที่พบเนี่ย คงจะไม่สามารถรับน้ำหนักของฉลามเมกาโลดอนที่มีความยาวขนาดนี้ได้ค่ะ
อืม
หากลำตัวของมันเนี่ยมีรูปร่างท้วมเหมือนฉลามขาวนะคะ แล้วก็ยังก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บที่ไขสันหลังได้ด้วยนะคะ
อืม
อ่า การคาดการณ์เนี้ยรูปร่างของเมกาโลดอนในงานวิจัยเนี้ยค่ะ ถือว่ามีความสมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ในทางเชิงชีววิทยามากขึ้น
อืมอืมอืมก็คือแต่ก่อนอะสันนิษฐานว่ามันยาวแค่เก้าเมตรสรุปก่อนนะแล้วมันอ้วนแล้วทีเนี้ยเนื่องจากการดูกระดูกสันหลังที่พบ
อ่า ค่ะ
ถ้ามันอ้วนขนาดนั้นอะมันไม่น่าจะอยู่ได้ถูกป่ะเขาก็เลยสันนิษฐานว่ามันจะยาวขึ้นแล้วก็มีความผอมมากขึ้นอืม
อ่ามีความสลิมขึ้นนะคะ
ใช่ซึ่งร่างกายที่ผอมแล้วก็ยาวขึ้นของเมกาโลดอนเนี่ยบ่งชี้ว่าเมกาโลดอนเนี่ยน่าจะมีท่อย่อยอาหารที่ยาวมากขึ้นด้วยส่งผลให้ได้รับประโยชน์จากการดูดซึมอาหารสารอาหารที่มากขึ้นทำให้การกินครั้งหนึ่งอะอยู่ได้นานไม่ต้องออกไปล่าอาหารบ่อยๆเท่าที่เคยคิดมาก่อนหน้านี้อืมซึ่งในอนาคตทางทีมวิจัยเขาก็หวังว่าเออจะพบชิ้นส่วนอื่นๆที่ทำให้ความเข้าใจในร่างกายของเมกาโลดอนเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอืมซึ่งมันก็อาจจะแปรเปลี่ยนไปตามหลักฐานที่พบก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะถูก
อืม ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกปะเออ
ค่ะ ต่อไปเราอาจจะเจอหลักฐานที่มากกว่านี้ก็ได้
ใช่ เออ กลับมาที่ประเทศไทยกันต่อนะคะกับข่าวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยดีกว่ากับการที่ไทยเราเนี่ยเขามีข่าวมาว่าพบแหล่งแร่ลิเธียมจำนวนมหาศาลแล้วก็บอกว่าแต่ก่อนนะบอกว่าเนี่ยเป็นอันดับสามของโลกเลยนะรองจากโบลิเวียแล้วก็อาร์เจนตินาแต่ว่าเมื่อค้นพบได้ประมาณสองวันค้นพบวันที่สิบแปดมกราใช่ป่ะมีการรายงานข่าวสิบแปดมกราแล้วก็พอยี่สิบมกราปุ๊บกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่หรือว่ากพลเนี่ยเขาก็ได้ออกมาชี้แจงข้อมูลว่าไอ้ข้อมูลดังกล่าวที่บอกว่าเป็นอันดับสามของโลกสิบสี่ล้านตันนะมันคลาดเคลื่อนนะ
ค่ะ อืม
เออเขาบอกสิบสี่ล้านตันที่รายงานออกไปนะมันเป็นปริมาณของทรัพยากรแร่ดิบซึ่งไม่ใช่แร่ลิเธียมทั้งหมดแต่ถ้ากรองออกมาเอาแค่ลิเธียมบริสุทธิ์เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ตัน
อ๋อ ก็จะเหลือแค่แสนหก
ใช่จากสิบสี่ล้านเหลือแค่แสนหกอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เป็นอันดับสามแล้วแต่ถามว่าถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะ
อืม ค่ะ
ในปริมาณแร่นี้อะไรอย่างงี้อืม
ค่ะ ส่วนแหล่งแร่ที่เราพบเนี่ยก็คือมีทั้งลิเธียมใช่ไหมคะ อีกแร่นึงที่เราพบเจอเนี่ยก็คือ อ่า แร่โซเดียมค่ะ พบในภาคอีสานเนาะ โดยแร่ทั้งสองชนิดเนี่ยเป็นแร่หลักนะคะ ที่เราใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ อี วี นั่นเอง
อ่ะพูดถึง อี วี อี วี ก็เป็นรถรถยนต์ อี วี เนาะก็คือรถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าเป็นก็เป็นเทรนด์หนึ่งที่ในปี
ค่ะ
สองพันสามสิบ เนี่ยก็มีรายงานข่าวมาว่าอาจจะมีปริมาณรถ อี วี มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านคัน
อืม
แต่มันก็มีปัญหาอยู่ในเรื่องแบตเตอรี่นี่แหละ เพราะว่ายังไม่มีการคิดค้นวิธีรีไซเคิลนำแร่ต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของแบตเตอรี่อะกลับมาใช้ใหม่ได้
ค่ะ
อืมโดยเฉพาะลิเธียมนี่แหละที่เป็นแร่หลักของการผลิตแบตเตอรี่ การขุดแร่เนี่ยก็จะเป็นการค้นพบแหล่งแร่ใหม่ๆ การเจอแหล่งใหม่หรือว่าการหาแร่ลิเธียมมาให้ได้เยอะที่สุดตอนนี้ก็เป็นทางออกเดียวสำหรับการใช้รถ อี วี หรือหรือว่าวงการผลิตแบตเตอรี่ใดๆก็ตาม
ค่ะ
ซึ่งการค้นพบแหล่งแร่ชนิดนี้ในประเทศไทยอ่ะก็อาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้ประเทศไทยอาจจะเป็น
แหล่งผลิตไหม?
แหล่งผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ อี วี ได้ในอนาคตหรือเปล่า แต่จริงๆจะบอกว่าบอกก่อนว่าลิเธียมมันเป็นแร่ที่สามารถพบเจอได้ แต่ว่าจะเจอเยอะเจอน้อยก็แล้วแต่ที่แล้วแต่พื้นที่เนาะอืมโอเคค่ะสำหรับข่าวในวันนี้ที่นำมาเสนอก็หมดลงแล้วเนาะก็รอติดตามกันใน อี พี หน้าว่าจะนำข่าวอะไรมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข่าวนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นัดกับพี่หนูเล็กต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ